เป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในขณะนี้กับเรื่องราวของ Forex ทรีดี ที่ทำเอาวงการบันเทิงปั่นป่วน ล่าสุดนักร้องดังเบิ้ล ปทุมราช ก็ได้ออกมาเคลียร์ตัวเองต่อหน้าสื่ออย่างชัดเจน ว่าตนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย จากการอยากลองของตัวเองที่ไม่มีใครชักชวน ส่วนเรื่องนักแสดงรุ่นพี่อย่างพิ้งกี้ สาวิกาที่ถูกคุมตัวตามข่าว ที่เราเคยรายงานไปนั้น เบิ้ลก็เผยว่าก็เป็นพี่คนหนึ่งที่สนิท ก็ตกใจแล้วก็เป็นห่วงในฐานะน้องชายในวงการส่วนเรื่องเงินที่แม่พิงกี้โอนมาให้นั้น ก็เป็นเงินจากการลงทุนทำภาพยนตร์เท่านั้น
เสร็จแล้วกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม
ไม่ถามเรื่องนงเรื่องหนังเลยถามแต่เรื่อง Forex อย่างเดียวเลย ธุรกิจหนังเมื่อปีหกหนึ่งหกสองครับชื่อหนังเรื่องภาพยนตร์ว่า On Sunday ครับ แล้วก็มีการพูดจาเรื่องของการเซ็นสัญญาเรื่องการกู้ยืมเงินมาทำหนังภาพยนตร์ปกติครับ
ค่ะ คือตอนนั้นเราเป็นการร่วมลงทุนกันในการทำหนังถูกไหมลูก
ใช่ครับในบริษัทชื่อว่า อาร์ เค เค
เออซึ่งเป็นเงินของที่แม่พิกกี้เขาโอนมาให้เราจริง
ใช่ครับอันนี้ยอมรับความจริงครับใช่
เออตอนที่มันมีชื่อมาว่าดาราปอเอี่ยว Forex เนี่ย ตอนนั้นมันเครียดยังไงบ้างเพราะหลายชื่อคนก็มาเข้าเรา
จริงๆผมว่า ไม่ได้เครียดครับเพราะว่าผมเองก็ได้มีการปรึกษาทางคุณอาที่เป็นอัยการสูงสุดไว้อยู่แล้วว่าอาครับถ้าเกิดว่านี่มีกรณีแบบนี้เนี่ยเราจะทำยังไงเพราะจริงๆตัวของเบิ้ลเองเนี่ยผมก็ไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยพอมีเรื่องของการโยงเงินของการมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของชื่อด้วยผมก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ย ผมไม่เกี่ยวนะผมตรงนี้เราจะแบบนั้นไม่ได้เพราะเราอยู่วงการบันเทิงเราต้องมีการรู้จักกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับส่วนเรื่องของการที่จะทำหรือไม่ทำเราตัวเราจะเป็นคนดูดีกว่าทุกคนแต่ตอนที่ผมเลือกที่จะเงียบเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีการแบบอัพรูปหรือว่า
เออ
เอ่ยชื่อที่เป็นทางการอักษรบอผมก็คิดว่าแบบอาจจะออกมาแล้วก็เงียบไปอะไรอย่างนี้
เออ เออ
แต่อาจจะมีหลายเพจที่เหมือนแบบจากย่อกลายเป็นลงชื่อเต็มจากลงชื่อเต็มกลายเป็นลงรูป
อ่า เออ
ก็เลยต้องออกมาปกป้องตัวเองทางแฟนเพจครับ
แต่เราก็พร้อมให้เขาตรวจเส้นทางการเงินใช่ไหมคะ
พร้อมครับ พร้อมปกติครับ
มั่นใจว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแน่นอน
มั่นใจครับ
เออณตอนนี้เองหลักหลัก
คือตอนตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปเนาะ
ยังครับตอนนี้ก็ให้
อ่าฮะ
เอ อาร์ และก็ พี อาร์ ของบริษัทรอให้ให้เขาติดต่อมา
แต่เหมือนเบิ้ลบอกเองว่าตัวเองก็เคยไปเทรดเหมือนกันแล้วเป็นผู้เสียหายเป็นผู้สูญเสียเงิน
เคยครับเคยลงเคยลงไปอยู่ครับ
อ๋อลงไปเหมือน
ของของอันนี้
จำนวนเงิน
กัน
อ๋อไม่เยอะเพราะว่าผมเองไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่ก็ลง
เยอะไหมคะ
เออ
ประมาณสักสักหลักแสนเลย
คือคือแชร์อันเนี้ยเบิ้ลไปเล่นเองไม่ได้ถูกชักชวนจากพิงกี้หรือว่าคุณแม่เขา
อ๋อไม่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 ครับไม่
อ๋อไปอยากไปลองเล่นเองโดยที่ไม่ได้รู้อะไรเนี่ยนะโอ้
ใช่ เรา ใช่
แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ได้เงินคืนด้วยไม่ได้ได้ในส่วน
อ๋อไม่ไม่ได้ครับ <laughs> อย่างพี่พิงกี้ก็เป็นพี่สาวที่น่ารักของเราคนหนึ่งนะครับผมก็เป็นผมก็เลยมองเป็นความปัจจุบันมองเป็นเรื่องที่ อ่าผิดถูกจังหวะชีวิตของคนเราดีกว่าอย่างอย่างเราจะให้แบบว่าเฮ้ยผมเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องเป็นผู้เสียหายผมไม่เกี่ยวกับพิงกี้ไม่เกี่ยวกับคุณแม่อันนี้จะเป็นเราจะเป็นการที่แบบดีดตัวเองหนีเพื่ออยู่รอดผมต้องบอกว่าจริงๆเบิ้ลก็เป็นคนวงการบันเทิงก็มีการรู้จักปกติมิตรภาพที่ดีปกติส่วนเรื่องผิดถูกนะทีนี้เราอาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วยจริงๆก็ต้องให้เป็นไปตามกฎไกของชีวิตผมเชื่อว่าคนเราร้อยพ่อพันแม่ความคิดอาจจะไม่เหมือนกันเขาอาจจะอยากปกป้องอะไรบางอย่างเพื่อให้ตัวเองได้แบบ ยังไม่พร้อมที่จะออกมาบอกอย่างเป็นทางการก็ได้หรือบางคนอาจจะแบบมีอะไรที่ต้อง เดินทางให้มันถูกต้องก่อนให้ละเอียดอ่อนก่อนค่อยออกมาพูดให้มันชัดเจนอะไรมากกว่าอันนี้ผมอาจจะไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นยังไงแต่สำหรับผมผมเองก็เป็นคนผมว่าความจริงเป็นสิ่งที่พูดง่ายอยู่แล้วครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ